สบายดีพี่น้องเอ้ยเราก็มายามจันทร์ ตอนบ่ายนะท่านบ่ายสามโมง
สามโมงเหรอ
อ่า ยามจันทร์นะท่านบ่ายสามโมงมาจากวัดนะท่าน เพิ่งมาจากวัดนะไปดูสถานที่ที่จะ ไปช่วยงานวัดเนาะ เออ ขอให้จันลันนะท่าน ไหน มองก่อน มองก่อน โอ้ไม่ลั่นตรงนี้ ตัวโน้นล่ะตัวโน้นก็ไม่ลั่น ตัวโน้นล่ะ โอ้ไม่ค่อยมานเฮ้ยวันนี้
ได้ตัวเดียว
เดี๋ยวไปดูนะท่าน
เมื่อเช้าได้ตัวเดียวเหรอ
เออ ไปวันละตัวก็ดีแล้วล่ะ ตัวโน้นลั่นหรือเปล่าตัวที่ซ่อมเอากลับไปซ่อมเมื่อกี้นี่ ลั่นให้หน่อยเถอะ โอมจงหมาน เพียง เพียงเฮ้ย ลั่น ตัวที่ซ่อมเมื่อกี้นี่ นี่ไงที่ใส่อ่ะ นี่ดิ เขามีที่ใส่ให้แล้วนี่เก็บเอาข้างทาง โอ้ยมาดู มาเร็วๆวิ่งมา เจ้าดูนะเปียกหลังเปียก
เห็นไหมเราบอกแล้วให้มาแม่
ดูทุกท่านหลังเปียก
ไม่เชื่อเรา
หลังเปียก
เอาอันนี้ทำไมมันต่อ เกินอ่ะ
หลังเปียกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหาอะไรมาเหยียบก่อนเพราะว่ามันลื่นๆตรงนั้น
ตาไหนอ่ะเขาทิ้งอ่ะ
ฮะ
มันคืออะไรเหรอ
ไอ้ที่ดักกุ้ง
เอามันหลุดนะ
ไม่รู้ โอ้หลังเปียก
เอาบ่ไอ้จอดรถแบบนั้นตันทางคนหรือเปล่า
เออไม่เป็นไร อันนี้เพิ่งจะเอาไปซ่อมตอนกลางวันที่ผ่านมานี่เองนะท่านหลังเปียก โอ้ เอากล้องเอากล้อง
เอาอย่าอย่าเอาออกตรงนั้น
มาดูมาดูก่อน
โอ
มาดูมาดู
้
เฮ้ยเสียงเสียง เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ใหญ่มากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เอาดูดูดู โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิเรายังไม่ตั้งไอ้นี่เลย
เดี๋ยวดู ดูดูดูตัวใหญ่ ดูทุกท่าน โอ
โอ้ห่าเอ้ยนี่ก็แกะไม่ได้ปิดนั่นก่อนมันแกะอันนี้ไม่ได้
้ ดูทุกท่านตัวใหญ่เลย หมานสุดๆ <laughs> เอออัน
ตามาแกะออกก่อนอย่าเพิ่งเท
อันนี้เนี่ยเป็นจันที่เอาไปซ่อมเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมานะทุกท่าน
แกะออกก่อน
อันนี้อันนี้เราเก็บเอาเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยนี่มันหลุนะ
ไม่ไม่เป็นไร เราก็พยายามเอามันไม่มีอะไรใส่
หรือว่ามัดตรงนี้แล้วก็เอานี่เทใส่นี่วะ เดี๋ยวก่อนดิ เฮ้ยเรากลัวมากเลยอ่ะ มันจะหลุดแล้วอ่ะนี่เราทำแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยจ้า มันดิ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อือ <laughs> โอ้หมาเลยวันนี้ได้สองตัวเลย ตอนนี้ปลาเราประมาณสี่ห้าตัวแล้วท่าน
ดีแล้วเราจะได้มีอาหาร
เราจะทำเมนูอะไรก็ได้หมดเลยทีนี้ไม่ต้อง
ตอนเย็นเราจะนึ่งตอนเย็นเราจะนึ่ง
นึ่งทำเป๊ะซะอะไรก็ว่ากันไป โอ้หมานพี่น้องเอ้ยปลาช่อนตัวใหญ่ ใส่ไม่กี่ชั่วโมงตัวนี้ได้เลย เออเนาะเราใส่ก่อนที่เราจะไปวัดนะนี่ วิ่งขึ้นไปใส่ ไม่ยังไม่ถึงสามชั่วโมงนี่เนาะ เพิ่งเดียวมัน เราไปวัดเนี่ยตอนบ่ายโมง เออ บ่ายโมงสี่สิบ ตอนนี้บ่ายสาม เฮ้ย ขาด เชือกใดอันนี้มันขาดนี่หว่า โอ้ต้องเอากลับไปซ่อม เชือกขาด โอ้ยเสียบไอ้นี่เลย เชือกมันขาดนี่หว่า กลับไปซ่อมก่อน ลูกนี้ยกขึ้นไปทั้งอันนี้เลย เชือกขาดทุกท่านเลย เชือกกลไก ลั่นของมันขาด เอาเชือกเล็กเกินไปหรือเปล่าวะ ต้องเอาเชือกใหญ่กว่านี้หรือเปล่า
แล้ววันแม่เจ้าทำอะไรขี่รถกลับไปกลับมา
ฮะทุกท่านเหลืออาจารย์อีกหนึ่งตัว ลองไปยามดูก่อนว่ามันจะลั่นหรือเปล่า อ่ะตัวนี้ซ่อมสองรอบแล้วพี่น้องเฮ้ย รอบแรก ไอ้ฝาปิดมัน แน่นเกิน รอบนี้เชือกขาด ปลาเข้าแล้วเชือกขาด เป็นเชือกกลไกลั่นของมันนะท่านนี่ ข้างในขาด ว่าจะต่อให้เหมือนเดิมเมื่อกี้หาไม่เจอแล้ว เออเดี๋ยวไปทำใหม่ ทำเชือกใหม่ คงจะไม่ได้ใส่แล้วมั้งวันนี้ หมานเหลือเกิน นะ เอากลับไป ซ่อมแซมก่อน ว่าจะไม่ลงมายามนะ ได้เฉยเลย ดีนะที่เราลงมา
เราบอกแล้วเราบอกแล้วไม่เชื่อ
ถ้าเราไม่ลงมานี่เสร็จคนอื่นนะนี่ อ่า โอ้น้ำแห้งมากเลยวันนี้ เอารอลุ้นตัวนี้นะท่านว่าจะลั่นหรือเปล่า รอลุ้นรอลุ้น ลั่นไหมตัวนี้ จะว่าลั่นไหม
ไม่รู้
ไม่ลั่นเลย เกเรอยู่ ไป
อ๋อปลามันมีปลาแล้วมันจะเปียกเหรอ
อ่ามีปลาเข้ามันจะเปียกหลังจะเปียก มันดิ้นไง โอ้น้ำแห้งเลยน้ำแห้งแล้วไป โอ้เขายังหาปลาอยู่เนาะ เขายังไม่เลิกอีก นึกว่าเขาเลิกวงนั่นไปแล้ว ยังเต็มอยู่เลยนะ อ่าจะโชว์แม่ก่อนนะท่าน อ่าโอ้ชาวบ้านได้ปลาเยอะหรือเปล่าเนี่ย โอ้
โอ้ยคุณเสียนั่น
โอ้โห อุปกรณ์หากินเต็มเลย
เสียแล้วก็
นี่จัน
ไหนละปลา
ลำไปกูจีบเจ้ากี่
เออรู้ที่ที่ได้ฟัง
ใช่ โอ้ เต็มคุโอ้ปลาขะแยงก็หลาย
ขายแล้วได้ทันเลย
ฮะ
ขายแล้ว
ขายแล้ว
ใช่ไหม
หมดจับนี่บ่ มีอีก
มี
ใช่
ผมมีเหรอ
บ่มีในคลองเด้
มี ฮะในห้อง
มีบ่
ที่บ้านคือ ฮาลุงยา
ไม่ดังเด้อ
โอ้
เสียด้วยฮะ
โอ้ ไซโล เฮ้ย
อืม
ไซกิโลหมดแล้วบ่ตัวนั้นเด้
ฮะตัวหัน
เออได้อยู่บ่ตัวนี้
โอ้โหมันปลายังไม่อยากหันปลาตองปลา
เออรูปเลี้ย ของแท้
อืม
เออมีของหมดแล้วดูหมดแล้ว
โอ้
แต่ว่ามันคือเมื่อวานนี้
ปากกับไทย
โอ
เมื่อวาน
ได้
้
เดียว
ขนาดประมาณ
เมื่อวานเกือบสองทางแล้ว
โอ้เขาได้หลายเนาะ
ได้ปลายัง
มอกจอกหมดเลย
เออ
ฮะ
ที่ไหน
ได้ปลายังเกือบสองทางสามทาง
เสียมปลางอ่ะ
ปลาขาวปลา
เออ
ดูให้ดูมือดูให้
เบอร์เนอะ
ได้นะ
ชาวบ้านหาปลาเนาะท่าน
ห้าโล เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้ได้ห้าโลวานอยู่นี่บ่
เออเลยกระปังหลอกไว้
เออ
พาผงซิดออมอยู่รอออม
เออคือบ่ไปอ่างผุดอ่างก็เป็นตะได้อยู่เด้ ปลาหลายอยู่
เยอะ
เออไกลเนาะ เออเฮาก็ได้คือกันเฮานี่
โชว์เล่งมะวิ่งนิ่งละ
อ่ะโชว์โชว์
โอ้ยโทษเธอลาตัวเรียล่ะ
นี่ปลา
โอ้โชว์ล้อล้างก็มือละ
ว่าล่ะ เอาเดินหาลากกระเท่าไปไม่เมื่อย
อืม
โอ้
โชว์โชว์เขาหน่อยนะโชว์โชว์ปลา
ว่าตัวเรียเลย
น่าน่าประมาณ
เออนี่โชว์โชว์
ก็หมวกลงแล้วนะจะก็เลิกก็เลยเลย
อืม
นะ
บ่ไหนมือ
บ่มาโทรบ่อยละเร็วแต่เท่าละ
มีมีการบอกเฮายังดีเด้เมื่อคืนนี่ หมู่ก้อนเนี่ย มั่งมั่งสลามไปนิดหน่อยพามั่งสลาม มื้อเช้านี้ โอ้ยกูจะเอาเคียงเอาข้าวคั่วพริกคั่วลงมาไป
ว่าละเรา
กูจะราบกินไปพุทธ
เจอสาขาแล้วแล้ว
พุทธมาช่วยเลย
ไม่โทรบ่อยตัวเราจะเรียกอันเกาะตัว
อันนี้วัดดอกก็ล้อหันย่างตัวล้อมันน่ะ ให้มันกันเขาว่า
อ่ะโอเคครับทุกท่านฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
เฮ้ยยามเด้